สวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด วันศุกร์ที่ยี่สิบมิถุนายนสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่มันออกบนในออกสองสอง ล่างก็คือสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ล่างสี่แปดเห็นมั้เนาะพี่น้อง เตรียมตาเนาะพอเห็นเนาะ เพราะว่ามันอยู่เออนี่เออนี่เห็นแน่แล้วพี่น้องเห็นเนาะ อันนี้ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนในบนสองสอง ล่างกับสี่แปด มาอยู่ใต้ห่มไม้เนาะพี่น้องเนาะใต้ห่มไม้ใต้ห่มบักแต่ ต้นบักแต่อันนี้มันเป็น ต้นค้อยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ โรงพยาบาลโรงพยาบาลอำเภอพันนาเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ศูนย์เจ็ดเฮาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ศูนย์เจ็ดเฮาบ่เข้าขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ หลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีจักตัว เนาะพี่น้องเนาะ เลขออก สี่แปด ส่วนหลักสี่ของปู่ก็เป็นเก้าสี่ซะศูนย์สี่หนึ่งสี่ซะเนาะพี่น้องเนาะ เลขหลักสี่ก็เลย บ่เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย หลุดปู่ศูนย์เจ็ดก็เลย บ่เข้าเอาไม้พี่น้องแก้มือไม้ เอามาเบิ่งกันพี่น้อง วันที่ยี่สิบ อืม แจ้งข่าว เอฟ ซี เนาะ มาแล้วได้อพี่น้องเอ้ย รัฐบาลไทยปูศูนย์เจ็ด รัฐบาลไทยปูศูนย์เจ็ดก็มาแล้วได้อพี่น้องเด้อกดติดตามไว้เด้อ ของปูเขาศูนย์หกหกศูนย์เนี่ยของปูศูนย์เจ็ด ของปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ด สูตรทำเงินก็เขาได้พี่น้องเอ้ย เลขปูศูนย์เจ็ดนี่ก็เขาดีเดือนดีอยู่เด้ ถ้าเขาซี่งวดติดก็ยังมีเนาะพี่น้อง เขาซี่งวดติดแล้วมันหลุด นี่เห็นบ่ เลขปูศูนย์เจ็ด แต่ว่าเลขวิ่งเอ้ยเลขมันออก เลขมันออกเก้าสอง กับศูนย์หกเนาะพี่น้องเห็นบ่ เลขปู นี่คือรัฐบาลไทยของปูศูนย์เจ็ด พี่น้องเขากดติดตามไว้เด้อ เขาตกกลับก็ถือว่าเขาได้เลขปูบ่ได้ปักหลัก เห็นบ่ เขาศูนย์หกหกศูนย์เห็นบ่ ปูศูนย์เจ็ด สูตรทำเงินเห็นบ่พี่น้อง เขาเด้เห็นบ่ เขาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮากดติดตามไว้ อ้าวใช่ละโทษเด้อพี่น้องเอ้ย จังไดล่ะ วิ่งบนล่าง เว้าโดนเว้ายาวล่ะ เอฟ ซี เบียร์นายก่อนน่ะ ป่านได้ขี้เขียนน้อบัดที่ว่ากันละ เขียนว่าโดนดอกพี่น้องแป๊บเดียวแปดนาที อืม ขีดเส้นคือยังซื้อคงหนงสิ ปูเน้นยังล่ะ ปูเน้นเก้า พี่น้องเฮาบัดที่ว่าบางคนบัดที่ว่า เขียนซาเขียนซาเขียนเงื่อมแถวที่ว่าเล่น บัดกินเขาแบบปานซวกมวยที่ว่าล่ะ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า ศูนย์ศูนย์ระวังเด้อพี่น้องเด้อบ่มาโดนนะเด้อศูนย์ศูนย์นี่ เห็นบ่เมื่อคืนนี่กระเป๋าสองสอง สามสามก็มาแล้วสองสองก็มาแล้ว เหลือศูนย์ศูนย์นี่แหละพี่น้องระวังเด้อ พี่น้องเอ้ย เลขเป่าเลขเบิ้ลเลขบ่ได้กลับ เก้าคู่เก้าหางพี่น้อง บนล่างไปกลับ เน้นติดเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้า ตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อเน้นสามคู่สามหาง พี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผม วันศุกร์ที่ยี่สิบมิถุนายนนี่ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เด่นเก้ารองศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ตัวเด่นศูนย์เก้า หนึ่งเก้าสองเก้าตัวเน้นตัวเด่นได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานนี่ลายมือของปูดิพี่น้อง นี่ลายมือของปูล่ะนี่ อืม เอากราบขอบพระคุณปูศูนย์เจ็ดหลายๆ ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพจพารวยสวัสดีครับผม